อย่างเช่นเพิ่นว่าถ้าได้มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ก็สิได้เป็นขี้ข้าคนไทย โน่นนี่นั่นข้อยสิให้เจ้า แยกแยะเบิ่งดีเนาะว่าสมมุติ ก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเป้เชโน channel เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระมาเล่าสู่พี่สู่น้องสู่ป้าสู่ลุงฟังกันนำกันเนาะ มื้อนี้ก็มาในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆยามเลิกการเลิกงานวันหยุดพักผ่อนของไผหลายๆคนแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มีเรื่องมาเล่าสู่ฟังคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ บ่าวเป้เลื่อนเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะคลิปคลิปหนึ่งที่อัน คนลาวนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่อัน ดูถูกเนาะดูถูกคนลาวคือกันนั่นแหละว่า <coughs> ดูถูกคนที่บ่ได้เรียนสูงพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆก็คือดูถูกคนที่บ่ได้เรียนสูง แล้วก็ ดูถูกว่า คนที่บ่ได้เรียนสูงนี่มาเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดงานอยู่ไสก็ตามนี่สิได้เป็นขี้ข้าเขาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า บ่ได้เรียนสูงคือเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นคนเรียนสูงเพิ่นนี่เรียนสูงนี่เพิ่นจบออกมานี่เพิ่นได้เฮ็ดเวียกการงานได้นั่งอยู่ออฟฟิศแต่งตัวสวยๆงามๆแต่ว่าสำหรับคนบ่ได้เรียนสูงนี่ สิได้เป็นแต่ขี้ข้าเพิ่นว่า เป็นขี้ข้าเขาพี่น้องเอ้ย อย่างเช่นเพิ่นว่าถ้าได้มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ก็สิได้เป็นขี้ข้าคนไทย โน่นนี่นั่นข้อยสิให้เจ้า แยกแยะเบิ่งดีเนาะว่าสมมุติว่า ตามที่บ่าวเป้ ได้ ผ่านประสบการณ์มาอยู่เมืองไทยนี่ก็หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับตัวบ่าวเป้เองนี่ มาอยู่เมืองไทยก็ได้หลายปีแล้วก็บ่าวเป้ก็บ่เคย ได้ยินคนไทยเขาเว้าว่า คนลาวเรานี่เป็นขี้ข้าเนาะ มันก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้ก็บ่ได้ได้ยินคำว่าคนไทยเว้าว่าคนลาวเป็นขี้ข้า จักนี้เลยพี่น้องเอ้ยมัน อยากให้ แยกแยะเบิ่งดีๆเนาะกับขี้ข้ากับแรงงานเนาะเพิ่นว่า คนที่บ่ได้เรียนสูงนี่ ได้ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ก็สิได้เป็นแต่ขี้ข้าเขาเพิ่นว่า สำหรับตัวบ่าวเป้เองนี่ ก็ อยากให้ เราแยกแยะเบิ่งดีๆเนาะกับขี้ข้ากับแรงงานเนาะ สำหรับขี้ข้านี่มัน ใช้สำหรับคนที่บ่ได้รับการดูแลบ่ได้รับเงินเดือนบ่ได้รับความอบอุ่นจากเจ้านายเนาะบ่ได้รับการหวังดีหลายๆอย่างว่าง่ายๆก็คือเฮ็ดเวียกบ่ได้เงินซะอะว่าง่ายๆก็มาเป็นขี้ข้าก็คำนั้นอาจสิถูกแต่สำหรับตัวบ่เป้เองนี่มาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ได้เงินได้เงินเดือนได้ความอบอุ่นได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คนไทยเขาตอบแทนให้สำหรับน้ำใจอันดีงามของคนไทยเนาะแต่สิให้เว้าคำว่าขี้ข้าคือคนลาวดูถูกคนลาวนี่ก็อยากให้เจ้าแยะแยกแยะเบิ่งดีๆเนาะกับขี้ข้ากับระหว่างแรงงานกับสำหรับคนที่บ่ได้เรียนสูงคือเพิ่นว่านี่เพิ่นนี่เป็นคนเรียนสูงพี่น้องเอ้ยเจ้าสิเรียนสูงส่ำใดถ้าเจ้าเว้ารวมคือเป็นลูกน้องเขาแหละเป็นขี้ข้าจั่งซั้นเจ้าก็เป็นขี้ข้าเขาคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเจ้าสิมาเป็นหัวหน้าเขาก็เจ้าก็ยังได้เงินเดือนจากเขาเจ้าก็เป็นลูกน้องเขาคือเก่าเจ้าก็เป็นขี้ข้าเขาคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่สำหรับเจ้าสิมาเว้าว่าคนที่บ่ได้เรียนสูงนี่สิได้เฮ็ดเวียกเป็นแต่ขี้ข้านี่เจ้าคิดดีแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเว้าว่าสิมาเป็นขี้ข้าเขามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนี่ก็สิได้เป็นขี้ข้าคนไทยสำหรับคนไทยแท้ๆนี่เขาก็ยังบ่ได้เว้าว่ามาเป็นขี้ข้าเด้พี่น้องเอ้ยเขาก็มาเป็นผู้ช่วยเนาะผู้มาช่วยมาช่วยเพิ่นทำงานช่วยแบ่งเบาภาระเพิ่นนั่นแหละแบ่งเบาภาระอันใดอันที่เพิ่นจ้างเราก็เฮ็ดช่วยเพิ่นเนาะเอาว่าง่ายๆซะมาเรามาใช้แรงงานเราบ่ได้มาเป็นขี้ข้าเพิ่นเราก็ได้รับเงินเดือนรับได้ความอบอุ่นรับการดูแลรับหลายๆอย่างจากที่เพิ่นมอบให้เนาะเราก็สำหรับหลายๆคนก็มุมมองความคิดก็มันสิแตกต่างกันพี่น้องเอ้ยสำหรับบ่าวเป้เองก็คิดว่าเพิ่นผู้นี้ก็ดูถูกเนาะดูถูกหลายๆคนอะดูถูกคนลาวด้วยกันนั่นแหละดูถูกว่าคนที่บ่ได้เรียนสูงนี่เป็นสิเป็นเฮ็ดเป็นแต่ขี้ข้าเขาพี่น้องเอ้ยแต่สำหรับตัวบ่าวเป้เองนี่ก็บ่ได้เรียนจบสูงดอกพี่น้องเอ้ยบ่าวเป้ก็มาทำงานอยู่เมืองไทยนี่ก็ได้หลายปีแล้วพี่น้องแต่ก็บ่เคยได้ยินคำว่าเพิ่นเอิ้นว่าขี้ข้าเนาะเพิ่นก็เอิ้นแต่แรงงานแรงงานต่างด้าวเอ้าก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นว่าเพิ่นก็บ่ได้ใช้คำว่าขี้ข้าเพิ่นก็ให้เกียรติเพิ่นก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะคำว่าขี้ข้ากับแรงงานเนี่ยมันก็แตกต่างกันเนาะแต่เพิ่นเว้าออกมานี่ ไปเฮ็ดหยังโน่นนี่นั่นก็คนเรียนบ่สูงก็ได้สิได้เป็นแต่ขี้ข้า จะคิดถูกแล้วบ่จะว่านั่นน่ะเนาะ อันนี้ก็ออกมาให้ความคิดความเห็นเล็กๆน้อยๆอยากให้เพิ่นแยกแยะดีๆเนาะว่าอันใดขี้ข้าอันใดแรงงานสำหรับบ่าวเป้ได้ยินได้เห็นคลิปนี้แล้วก็มันก็จุกอกพี่น้องเอ้ย มันก็ มีความคิดหลายๆอย่างที่อยากเว้าเนาะ อยากให้ความคิดความเห็นนั่นแหละว่าง่ายๆก็เล็กๆน้อยๆ สำหรับเพิ่นคนไทยเองนี่เพิ่นก็ให้เกียรติคนลาวหรือว่าแรงงานคือกันเนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้ เพิ่นก็บ่ได้เอิ้นคำว่าขี้ข้าจังซั่นจังซี้ ถึงสิเฮาสิเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็ตามนะถ้าว่าเฮาได้รับความอบอุ่นเฮาได้ รับ โน่นนี่นั่นจากเจ้านาย หรือว่าอิหยังก็ตามเนาะ เพิ่นก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเฮาก็มาใช้แรงงาน อันนี้บ่ได้เว้า ใส่ร้ายผู้ใดเนาะก็ ออกความคิดความเห็นเล็กๆน้อยๆให้แหละพี่น้องเอ้ย ก็มันได้ เลื่อนคลิปคลิปหนึ่งมันก็ได้เห็นแล้วก็อยากเว้าพี่น้องเอ้ย อยากมาออกความคิดความเห็นเล็กๆน้อยๆให้แหละ อยากให้แยกแยะเบิ่งดีๆเนาะว่าอันใดแรงงาน อันใดขี้ข้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ เห็นแล้วก็ได้ยินแล้วก็อยาก ออกความคิดความเห็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิม เพิ่นน่ะเฮียคนเป็นคนเรียนสูงเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมา ทำงานอยู่เมืองไทยนี่ เพิ่นก็บ่ได้ มาเป็น มาใช้แรงงานแบบคนทั่วไปเพิ่นมานั่งออฟฟิศเพิ่นบ่ได้เป็นขี้ข้าเขาเพิ่นว่า แต่ถ้าว่าเจ้าใช้คำว่าขี้ข้านี่ถึงเจ้าสิเฮ็ดเวียกอยู่ไสเจ้าสิเป็นลูกน้องผู้ใดเจ้าก็เป็นขี้ข้าคันเจ้าสิใช้คำว่าขี้ข้า คันเจ้าบ่ใช้คำว่ามาใช้แรงงานอยู่ไสเจ้าก็เป็นขี้ข้าขนาด สำหรับบ่าวเป้สิได้ยินมาเนาะ ได้ยินหมู่ของบ่าวเป้เว้านี่ว่าไปเป็นขี้ข้าคนไทยได้ยินเขาก็ยังหายเนาะว่า มันบ่แม่นมา มันบ่ได้แม่นมาเป็นขี้ข้าเพิ่น เฮามาใช้แรงงานช่วยเพิ่นมาเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นมาแบ่งเบาภาระเพิ่นอันใดที่มันเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวเพิ่นก็ให้เฮามาเฮ็ดช่วยเฮาก็มาใช้แรงงานเฮาบ่ได้มาเป็นขี้ข้าพี่น้องเอ้ย สำหรับ มุมมองหลายๆคนมันก็แตกต่างกันเนาะมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายมากมายพี่น้องเอ้ยมาออกความคิดความเห็นเล็กๆน้อยๆสำหรับ คนที่แยกแยะบ่เป็นเอ้าว่าอันใดขี้ข้าอันใดแรงงานหรืออันใดเรียนสูงอันใดเรียนต่ำเนาะ สำหรับที่เรียนสูงก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเห็นมาหลายๆคนก็เรียนจบสูงก็อยู่บ้านมันก็บ่มีเวียกสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยได้ดิ้นรนมาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเรียนจบออกมาแล้วสิเฮ็ดเวียกอยู่บ้านมันก็เงินมันก็บ่พอใช้พี่น้องเอ้ยก็เลยได้ดิ้นรนมาหั้นแหละแต่ว่าสิใช้คำว่าคำหยาบคายคือเพิ่นว่านี่มันก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็ถ้าว่าสิแบ่งเบาภาระครอบครัวได้สิ่งใดเฮาก็ได้ดิ้นรนหั้นแหละเนาะดิ้นรนที่เรียนจบสูงก็บ่มีเวียกเฮ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็ได้ดิ้นรนมาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนี่แหละอย่าให้ความคิดความเห็นแตกต่างกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคนเฮามันก็ความคิดความเห็นมันก็แตกต่างกันมันก็ความคิดบ่คือกันเนาะหลายคนก็ไปแนวหนึ่งหลายคนก็ไปแนวหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่าวเป้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาออกความคิดความเห็นเล็กๆน้อยๆที่สำหรับคนที่มาดูถูกอันคนลาวคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่ได้พาดพิงถึงคนรวมๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เว้าเฉพาะคนคนเดียวหั่นแหละที่มาดูถูกกันเนาะพอไปเห็นแล้วมันก็รับบ่ได้พี่น้องเอ้ยได้เห็นคำว่าขี้ข้าเนี่ยมันก็จุกอกคือกันพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้ได้เห็นคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยฝากกดติดตามช่องของบ่าวเป้เชโน channel เช่นเก่าเช่นเคยคือเก่าคือเดิมพี่น้องขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวเป้สิมาเล่าหยังสู่ฟังครับฝากติดตามไว้พี่น้องเอ้ย